สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมต้าเพชรยนต์อีกเช่นเคยคุณผู้ชมในช่องของ รถมือสองนะครับต้ารถมือสองนะครับราคาถูกน่าใช้นะครับ วันนี้มีรถ Toyota Altis นะ Corolla Altis ใครเป็นสาย Corolla นะคุณผู้ชม วันนี้มีตัวเด็ดมาให้เลยนะฮะได้ดิสเบรก4ล้ออย่างนี้เลยคุณผู้ชมใครที่กำลังมองหารถไปใช้งานสักคันนะ นี่เลย Corolla Altis 1.6 ตัว G นะ น่าสนใจมาก ๆ ดูคุณผู้ชมสันเหลี่ยมตัวรถนะ เส้นสายตัวรถวิ่งตรงแบบนี้นะฮะ เรียกว่าสวยงามมาก เป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi แล้วนะครับผม ราคาเปิดตัวคันนี้อยู่ที่ 379,000 บาท ได้รถปี 21 นะฮะ นะต้องบอกว่าได้เป็นปี 21 รถปีใหม่ตัว Altis 1.6G นะ ปกติราคาแรงมากคุณผู้ชมนะ แต่วันนี้มาแล้ว 379,000 บาทนะฮะ ราคาไม่ถึง 400,000 นะ ต้องบอกว่าถูกมาก ๆ เลยนะคุณผู้ชม เลขไมล์อยู่ที่ 200,000 กว่านะคุณ200,000 ต้นๆนะฮะ จะบอกบางคนอาจจะบอกว่ามาเยอะอะไรเงี้ย แต่ผมคิดว่า เหมาะสมนะคุณผู้ชมกับราคา 379,000 บาทนะฮะ สมเหตุสมผลนะคุณผู้ชม น่าใช้นะคุณผู้ชมต้องบอกว่ารถคันนี้ไม่ใช่รถแท็กซี่นะ หลายๆ คนลูกค้ามาถามนะรถแท็กซี่หรือเปล่าเนี่ยอัลติสเนี่ย แต่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอนนะฮะบริษัทเรานะฮะนำรถเข้ามาจากแบบว่ารถหน่วยงานปลดระวางนะคุณผู้ชมรถเช่าปลดระวางนะ หมดสัญญาเช่านั่นเองนะฮะ มือเดียวจากป้ายแดงแน่นอนนะครับผมนะก็คือเช็คศูนย์ได้นะรถทุกคันเราเช็คประวัติศูนย์ได้เลยคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมไปลงรายละเอียดกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชม Altis 1.6G คันนี้นะครับ ไฟหน้าของเขาเป็นฮาโลเจนอยู่นะคุณผู้ชมหรือว่าหลอดไส้นั่นเองนะฮะ มีไฟหน้ามาให้มี daytime มาให้นะครับผม ตัวนี้สวยงามเลยคุณผู้ชมนะฮะสันเหลี่ยมตัวรถนะ เงาคมสวยแบบนี้เลยคุณผู้ชม ฝากระโปรงไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยรักยิ้มเลยนะฮะ คันนี้เลขไมล์250,000คุณผู้ชมใช้งานได้อีกยาวๆนะ รถปี 21 นะครับ น่าใช้มากคุณผู้ชมนะฮะราคา 379,000 บาทนั่นเองนะครับผม มาในส่วนของล้อตัวนี้นะครับผมเป็นเบรกดิสนะเบรกดิสทั้ง 4 ล้อเลยในตัวรุ่น 1.6G นั่นเองนะฮะ ยางเราให้เป็น ยางใหม่เลยนะครับนะ ต้องบอกว่ายางนี้เป็นยางใหม่นะครับ ปี 2025 คุณผู้ชมดู นะ มกรา25 นั่นก็คือต้นปีนี้นี่เองนะฮะยางเขาเพิ่งจะผลิตเลยนะครับ ผมได้ยางใหม่ๆแบบนี้นะฮะขนาด 205 นะครับ 55 R16 ล้อแม็กอัลลอย two-tone ขนาด 16 นิ้วนั่นเองนะครับ ดอกยางหนาๆเหลือๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะฮะเบ้าโช้คคุณผู้ชมใหม่มากๆนะ ผมให้ดู แต้มสีโรงงานยังอยู่นะฮะ สัญลักษณ์ Dual VVTi นะฮะ นี่นะครับ กระจกด้านหน้าเดิมโตโยต้าเลยคุณผู้ชมนะฮะเดิมๆโตโยต้านะคุณผู้ชม เส้นสายตัวรถถือว่าสวยงามเลยนะฮะ คันนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นรถเข้าใหม่นะคุณผู้ชมยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเลยแทบไม่ต้องเก็บงานเลยผมเดินดูรอบๆแล้วอาจจะล้างแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ถอดเบาะด้านในไปสปาด้านในให้ขาวให้สะอาดเท่านั้นเองนะคุณผู้ชม แต่เรื่องรอยขีดข่วนอะไรแทบจะไม่มีเลยนะเท่าที่ผมเดินตรวจมานะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมจองกับผมนะ ผมก็จะส่งเข้าไปหาที่โรงช่างอยู่แล้วนะฮะแล้วก็จะเช็คละเอียดอีกทีนึงแบบละเอียดละเอียดเลยนะฮะ คุณผู้ชมนะผมให้ดูนะฮะกาบด้านข้างเนี่ยสนิทกันแบบนี้เลยเห็นไหมเนี่ยสนิทมากนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าสนิทมากก็คือยังไม่เคยชนแน่นอนนะฮะ เดิมๆของเดิมเลย กระจกด้านข้างนะคุณผู้ชม กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถไฟเลี้ยวในตัวพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ด้านข้างนะคุณผู้ชมกระจกด้านข้างก็เดิมโตโยต้ามี auto alarm นะครับ ภายในเป็นสีเบจนะฮะตัดกับสีดำแบบนี้คุณผู้ชมสวยงามมากนะฮะ สวยงามมากบางคนเห็นด้านในแล้วถามว่ารถแท็กซี่หรือเปล่านะครับผมบอกเลยว่า ไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับนะรับประกันโครงสร้างตัวรถนะครับหากคุณผู้ชมตรวจเจอว่าชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาเรารับซื้อคืนเต็มเต็มจำนวนนะ100%นะครับเดี๋ยวผมแกะดูให้ดูโครงสร้างก่อนรอบหนึ่งนะสปอร์ตเม็ดอาร์คเรียงเม็ดอย่างนี้เลยคุณผู้ชมเห็นไหม เรียงเม็ดแบบนี้เลยนะฮะโครงสร้าง 3 ชั้นนะฮะก็คือของเดิมจากโรงงานนั่นเองนะครับ ของเดิมจากโรงงานเลยนะใครที่กำลังมองหารถไปใช้งานนะครับ ราคาเบาๆนะ ใครที่ชอบอัลติสอยู่แล้วนะครับ ราคาเบาๆแบบนี้นะ379,000 บาทนะ น่าใช้มากคุณผู้ชม body ซ้อนกัน 3 แผ่นแบบนี้สปอร์ตเมนอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดแบบนี้นะฮะ นี่แผ่นเพจนะคุณผู้ชมปี 2019 นะ น่าใช้มากนะครับคันนี้ หัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยขันไขรอยขยับใดๆเลยนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยขันไขรอยขยับเลยนะครับ น่าใช้มากคันนี้นะฮะ หากแบบว่ามีรอยขันไขรอยขยับให้ผู้ชมสันนิษฐานไว้เลยนะ ว่าอาจจะเคยชนหนักมานะ อาจจะเคยชนหนักเคยพลิกคว่ำมาอะไรแบบนี้นะฮะ ส่วนในเรื่องของการจมน้ำนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเขาดูกันยังไงเนาะ ถือว่าได้ความรู้ไปด้วยคุณผู้ชม ภายในสีเบจนะเบาะหนังตึงๆอย่างนี้เลยคุณผู้ชมนะสาย belt ก็เป็นสีเบจเหมือนกันนะฮะ เรียกว่าสวยงามนะครับ คุมโทนได้ดีเลยนะฮะสีเบจตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะฮะ ในส่วนของกระจกด้านหลังนะครับ เดิมๆของ Toyota เลยนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 ครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ละลายฝ้านะครับ สัญลักษณ์ Corolla นะครับ Altis 1.6G อยู่ครบหมดเลยนะครับนะฝาท้ายเปิดตรงนี้นะฮะเราก็เปิดด้านใน นะครับ โอ้โหสักหลาดดำสนิทแบบนี้เลยคุณผู้ชมไม่มีรอยด่างรอยคราบขาวๆนะฮะ ดำสนิทหมดเลยด้านในนะครับ ภายในกว้างขวางเลยคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ ตัวของสปอร์ตเมดอาร์คด้านในนะฮะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่เคยปรับแก้โครงสร้างตัวรถนะฮะ ไม่เคยปรับแก้โครงสร้างตัวรถนะ มีลำโพงด้านหลังอยู่ตรงนี้นะฮะนี่อยู่ตรงนี้นะเป็นลำโพงนะครับ ดอกลำโพงจะอยู่ใต้นี่นะฮะ2จุด เดี๋ยวผมให้ดูล้ออะไหล่นะฮะโอ้ล้ออะไหล่เป็นล้อแม็กล้อกระทะนะขออภัยเป็นล้อกระทะของดันลอปนะฮะ ยางดันลอปนะรัดด้วยยางดันลอปไปเลยนะซีลทางมะพร้าวสีขาวขุ่นแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะฮะ ซีลทางมะพร้าวสีขาวขุ่นแบบนี้พอเม็ดอาร์ค นะครับ ต้องบอกว่าโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนนะคันนี้นะฮะ ไฟท้ายของเขาเป็นไทโคอิโตะนะครับเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะฮะทั้งสองข้างเลยคุณผู้ชม แล้วไฟท้ายเนี่ยไม่มีรอยแบบว่ารอยแตกรายงารอยเบียดรอยขูดเลยนะ แต่ถ้ามีเราเก็บงานให้คุณผู้ชมละเอียดแน่นอนนะครับรับรถที่เราเหมือนรับรถใหม่แน่นอนนะเรารับประกันตรงนี้เลยนะคุณผู้ชม นี่นะฮะหัวน็อตไม่มีรอยขันไขรอยขยับใดๆเลยนะครับ ไฟท้ายด้านหลังนะฮะไทโคอิโตะนะครับเดิมๆมาจากโรงงานนะฮะหัวน็อตไม่เคยขันไขไม่มีรอยขยับใดๆเลยนะครับ รูระบายอากาศรูกลมคมสวยทุกรูนะฮะ สันเหลี่ยมด้านข้างคุณผู้ชม นี่นะซีลเดิมๆนะผมจิกให้ดูเห็นรอยเล็บขึ้นเลยนะฮะเป็นรอยเล็บขึ้นมาอย่างนี้เลยนะซีลเดิมมาจากโรงงานแน่นอนนะฮะสันเหลี่ยมวิ่งตรงแบบนี้เลย นะครับ สวยงามมากคุณผู้ชมนะซีลเดิมๆจากโรงงานทุกจุด แน่นอนนะครับ เส้นสายตัวรถนะฮะ เป็นเส้นคู่แบบนี้เลยคุณผู้ชมวิ่งเส้นตรงแบบนี้นะฮะ ในส่วนของ ซีลด้านนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้ชม นะซีลด้านนี้สปอร์ตเป็นอาร์คเรียงแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะฮะเดิมๆมาจากโรงงานแล้วก็ บอดี้3ชั้นนะซ้อนกัน3ชั้นแบบนี้เดิมมาจากโรงงานอย่างแน่นอนนะฮะไม่มีชนหนักมาแน่นอน รับประกันโครงสร้างตัวรถเลยคุณผู้ชมรับซื้อคืน 100% นะหากตรวจเจอนะ คุณจะไม่ขึ้นใจเลยว่าบริษัทเรานะรับซื้อคืน 100% ไม่ต้องห่วงเลยนะคีบ robot นี่นะคีบ robot ยังอยู่นะตอนเวลาเขาเอา robot มาคีบ ตัวถังนะฮะโครงสร้างตัวรถทั้งหมดจุ่มไปกับถังสีของโรงงานโตโยต้านะครับเขาก็จะ มีรอยที่เป็นมือคีบอยู่อย่างนั้นแหละครับ นะจะไม่ได้ถูกกลบด้วยสีนั่นเองนะฮะ ในส่วนของสปอร์ตเมดอาร์คด้านผู้ขับนะครับเดิมๆมาจากโรงงานเลยคุณผู้ชมนะครับเดิมๆมาจากโรงงานนะครับเดิมทุกจุดแน่นอนนะครับบอดี้ซ้อนกัน3ชั้นแบบนี้นะฮะเดิมมาจากโรงงานแน่นอนนะฮะ สติกเกอร์ลมยางนะฮะของเดิมของโตโยต้านะครับที่มากับรถแล้วก็มี ลมยางไฮโดรเจนนะฮะ รับประกัน2ปีนะฮะ ลมยางไฮโดรเจนมาจาก B-Quick นั่นเองนะฮะหัวน็อตเสาบีไม่มีรอยขันไขรอยขยับนะฮะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันดีกว่าคันนี้นะฮะ มาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าว่าเครื่องยังแน่นยังสตาร์ทติด แบบว่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายหรือเปล่านะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง คันนี้เป็น Engine Start แล้วนะฮะ ชึ่งเดียวติดเลยคุณผู้ชม นะเครื่องฟิตมากนะฮะไมล์คันนี้ 255,000 โลนะเรียกว่าใช้งานกันได้ยาวๆนะครับแท็กซี่เองเนี่ยเขาวิ่งกันเป็นล้านโลนะคุณผู้ชมไม่ได้แบบว่าพูดอยากขายของนะแต่ผมพูดจริงๆแท็กซี่เขาวิ่งกันเป็นล้านโลนะอัลติสโตโยต้าเนี่ยนะฮะ เขาวิ่งกันเป็นล้านโลจริงๆนะฮะ ในส่วนของระบบคุณผู้ชมเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้นะครับ หน้าจอยังไม่ใช่แบบ touch screen นะคุณผู้ชมยังเป็นวิทยุแบบ FM AM อยู่นะครับคันนี้นะครับ ยังเป็น AM FM อยู่เดี๋ยวผมกดให้ดู AM FM นะฮะสวยงามคันนี้นะฮะด้านในสีเบจตัดกับสีดำแบบนี้นะฮะ แอร์ก็4ช่องปรับอิสระแบบนี้เลยคุณผู้ชม นะครับ ส่วนแอร์ ตรงที่ปรับแอร์นะครับก็จะเป็นแบบ manual นะครับเป็นแบบมือหมุนนั่นเองนะครับ แล้วก็เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้7 speed เนาะ สวยงามคุณผู้ชมภายในนะครับสีดำตัดกับสีเบจแบบนี้นะหลังคาไม่มีรอยยันรอยเจิมนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บงานด้านในนะจะเป็น ขัดสปานะครับด้านในให้ละเอียดอ่อนแน่นอนนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยฝั่งผู้ขับมีกระจกมองนะฮะกระจกส่องหน้านะครับพร้อมไฟ แต่งหน้าแต่งตาได้นะครับบนรถ สวยงามคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูเลยนะครับกระจกพับไฟฟ้าอย่างที่ผมเรียนแจ้งเลยคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมเช็คระบบไฟฟ้าให้ดูด้วยนะฮะ ปรับกระจก ขึ้นลง ใช้งานได้ปกตินะฮะใช้งานได้ปกติเลย นะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะครับว่าคันนี้ ภายใต้ห้องเครื่องนั้นเขา ใหม่หรือเปล่าหรือว่า เครื่องเป็นแบบไหนนะฮะเดี๋ยวเปิดให้คุณผู้ชมได้ชมกันเลย โอ้โหใหม่นะคุณผู้ชม ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนิดนึง ใหม่อยู่นะคุณผู้ชมนะไม่ใช่ว่าแบบ200,000 กิโลแล้วจะเก่านะฮะ หัวน็อตคุณผู้ชมไม่มีรอยขันไขรอยขยับเลยนะเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะไม่มีรอยขันไขรอยขยับนะสนิทแบบนี้เลยคุณผู้ชมยังไม่เคยปรับแก้ตัวของฝากระโปรงเลยนะซีลเดิมเนี่ยเห็นไหมจิกเป็นรอยเล็บขึ้นเลยนะสันเหลี่ยมตรงแบบนี้เลยนะซีลเดิมๆนะรูระบายอากาศรูกลมคมสวยทุกรูนะฮะซีลจิกเข้าทุกด้านนะครับ นะรูกลมอย่างนี้เลยนะฮะรูระบายอากาศของเขานะครับ เนี่ยฉนวนกันความร้อนนะครับก็ยังไม่ถือว่าเก่านะบางคันนี่ขาดแล้ว เก่าแล้วแต่คันนี้ยังดูแลรักษาดีมากๆคุณผู้ชมนะสติกเกอร์เดิมอยู่ครบทุกจุดนะครับ ต้องบอกว่าสติกเกอร์เตือนนะอยู่ครบทุกจุด เดี๋ยวมาดูในส่วนของโครงสร้างคุณผู้ชมนะเสา เบ้าโช้คคุณผู้ชม Sportsman Arch อยู่ครบแบบนี้นะฮะส่วนด้านข้างฝั่งซ้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าเคยชนมาเนี่ยหัวน็อตตัวนี้เขาต้องถอดออกไปแก้อยู่แล้วคุณผู้ชมแต่นี้ไม่มีรอยขันไขรอยขยับเลยนะครับไฟหน้าก็เดิมๆไทยโคอิโตะเลยคุณผู้ชมนะฮะ โครงด้านข้างนะครับ เดิมมาจากโรงงานเลยนะฮะ คานหม้อน้ำนะครับนะหัวน็อตไม่มีรอยขันไขรอยขยับเลยนะฮะถ้าสมมุติว่าเคยชนด้านหน้ามาเนี่ยปึ้งเข้าข้างหน้าอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องขันโค้ง คานหม้อน้ำออกนะฮะเนี่ยหัวน็อตยังไม่มีรอยขันรอยไขรอยขยับเลย นะครับสักจุด ยิ่งเป็นอัลติสเนี่ยดูโครงหน้าเนี่ยดูง่ายมากคุณผู้ชมเพราะว่าเขาจะโล่งเลยตรงนี้จะดูง่ายมากนะฮะ นี่นะครับคานด้านในไม่มีรอยขันไขรอยขยับเลยนะครับหัวน็อตยังไม่ขยับนะคุณผู้ชม เดิมๆมาจากโรงงานนะ นี่นะฮะ เดิมมาจากโรงงานแก้มด้านข้างสภาพใหม่มากคุณผู้ชมนะไฟหน้าไทยโคอิโตะนะครับ เนี่ยนะฮะยังไม่มีรอยขันไขรอยขยับสักตัวเลยคุณผู้ชมน็อตนะฮะส่วนตัวเครื่องนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอย่างนี้เลยนะ แกะให้ดูเลยนะนี่นะฮะ เครื่องนะครับผมเป็น 1NZ นะในตัวเครื่องนี้เป็นเครื่อง 1NZ นะครับ ซีลคุณผู้ชมเห็นไหม ซีลเดิมๆโรงงานนะฮะจะมีรอยกาวโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะฮะแล้วไม่มีคราบของเหลวเยิ้มออกมาเลยคุณผู้ชมนะเรียกว่าดูแลรักษาในทนั้นดีมากๆนะครับในส่วนของตัวเครื่องนะคุณผู้ชม ไม่มีคราบของเหลวเยิ้มออกมาแล้วน็อตที่ ตัวเครื่องนะไม่มีรอยขันไขรอยขยับเลยนะฮะถ้าสมมุติว่าเคยถอดตัวเครื่องมาแล้วเนี่ยเคยเปิดฝาเครื่องแล้วง่ายๆนะเขาจะมีการขันน็อตนี้ออกมาแล้วก็ซีลตรงนี้จะไม่มีรอยกาวยืดออกมาแบบนี้นะ เขาก็จะเก็บดีเลยนะแต่อันนี้คือยังไม่เคยแกะก็คือเดิมๆมาจากโรงงานนั่นเองนะเรารับประกันโครงสร้างตัวรถแล้วก็ เรามีบริการหลังการขายคุณผู้ชมรับประกันกับบริษัทเราเนี่ยถ้ารถมีปัญหาภายใน30วันนะเรารับประกันให้1เดือนนะหรือ30วันนั่นเองนะครับและเรามีประกันเครื่องเกียร์แถมให้1ปีหรือ 10,000 โลนะครับผมในส่วนของช่วงล่างแบตเตอรี่นะเราเปลี่ยนให้หมดเลยนะเช็คช่วงล่างเช็คแบตเตอรี่เช็คยางว่าเป็นยางปีใหม่หรือเปล่านะครับผมเปลี่ยนถ่ายของเหลวถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ เราดูแลรักษาให้หมดทุกอย่างให้เดิมสนิทแล้วก็ใหม่เหมือนออกศูนย์เลยคุณผู้ชมนะครับ พอคุณผู้ชมออกรถที่เราไปนะครับสามารถไปใช้งานได้เลยไม่ต้องไปเก็บงานอีกนะบางที่ซื้อรถมือสองไปก็คือซื้อมาขายไปเนาะอาจจะต้องไปเก็บงานเก็บสภาพอีกนะครับ แบตเตอรี่เราเช็คปีเช็ค CC ให้นะครับผมถ้าเป็นปีเก่าเราเปลี่ยนให้ใหม่ถ้า CC ไม่ถึงเราเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะแต่ถ้าเกิดว่า CC ถึงปีไม่เก่านะเรารับประกันแบตเตอรี่ให้อีก3เดือนนะครับคุณผู้ชม ใครที่สนใจนะครับติดต่อตามมาได้เลยนะ เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับผม 0623947748 นะครับผมเบอร์โทรนี้สามารถ add ไลน์ได้คุณผู้ชมนะใครที่ไม่สะดวกมาดูรถที่กรุงเทพมหานครนะครับผมติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้นะฮะขอวิดีโอคอลไลน์ได้เลยนะฮะดูได้ทุกจุดทุกจุดที่แบบว่าอยากดูเลยนะครับสามารถวิดีโอคอลไลน์มาได้เลยนะเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับผมยังไงผมฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชม กับรถราคาถูกๆแบบนี้นะฮะ Altis 1.6G ราคา 379,000 บาทนะครับผมถูกนะคุณผู้ชมนะ รถถูกๆแบบนี้เดี๋ยวจะมาอัพลงในช่องนี้เรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม นะใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะแล้วงบน้อยๆนะติดตามช่องนี้ไว้เลยคุณผู้ชมนะต้ารถมือสองราคาถูกน่าใช้นะคุณผู้ชม ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ